ชาดกว่าด้วย ต่างคนต่างใจ อรรถกถา นานาฉันทชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน หลังจากที่พระอานนทเถระได้กราบทูลขอพรแปดข้อก่อนรับหน้าที่เป็นพุทธอุปถาก ดังที่ได้นำมากล่าวไว้แล้วในชุณหชาดก และพระศาสดาก็ได้ประทานตามที่ขอไปแล้วนั้น ผ่านไปหลายวัน เรื่องนี้ยังถูกเหล่าพระภิกษุนำมาสนทนากันอีกในโรงธรรมสภา เมื่อพระศาสดาเสด็จมาได้ทรงสดับถ้อยคำเหล่านั้น พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราให้พรแก่อานนท์อย่างอิ่มหนำมาแล้วหลายครั้ง แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในนครพาราณสี พระองค์มีพระโอรสที่ประสูติแต่พระอัครมเหสีหนึ่งองค์ เมื่อเจริญวัยอันสมควร พระโอรสก็ถูกส่งไปเรียนสัพพศิลปวิชากับอาจารย์ทิศาปาโมกข์ที่เมืองตักกศิลา จนสำเร็จศิลปะทุกแขนง เมื่อเรียนจบ พระโอรสก็ได้กลับคืนสู่เมืองพาราณสี และได้รับการแต่งตั้งเป็นพระอุปราช จากนั้นไม่นาน พระเจ้าพรหมทัตก็เสด็จสวรรคต พระโอรสจึงได้เสวยราชสมบัติสืบต่อ พระราชาองค์ใหม่แวดล้อมด้วยอำมาตย์ราชปุโรหิตมากมาย ที่ล้วนแต่เป็นคนรุ่นใหม่วัยใกล้เคียงกับพระราชา พวกปุโรหิตที่มีอายุมากแล้ว รับราชการมาตั้งแต่พระราชาองค์ก่อน ก็ถูกปลดให้ไปอยู่นอกพระนคร คืนหนึ่ง พระราชาได้ปลอมตัวเป็นชายชาวบ้านธรรมดา ออกไปเดินดูรอบๆพระนคร ถือเป็นการตรวจตราไปในตัว ระหว่างนั้น พระองค์ได้พบกับพวกนักเลงกลุ่มหนึ่งที่เพิ่งออกจากโรงสุรา โดยนักเลงคนหนึ่งได้อุ้มไหสุราออกมาด้วย เมื่อเห็นชายหนุ่มรูปงามท่าทางไม่มีพิษไม่มีภัยเดินอยู่คนเดียว จึงเข้าไปขู่กรรโชกทรัพย์ แต่ชายหนุ่มหรือพระราชาปลอมตัวมานั้นไม่มีทรัพย์สินใดๆติดตัวเลย นอกจากผ้านุ่งผ้าห่มติดกาย พวกนักเลงจึงรุมตีชิงเอาผ้าห่มกาย และบังคับให้ชายหนุ่มถือไหสุราให้พวกตนด้วยความสนุกขบขัน พวกนักเลงพาชายหนุ่มเดินกลับบ้านของพวกตนที่อยู่นอกพระนคร ระหว่างทางที่มุ่งหน้าออกไปนอกพระนครนั้น ขบวนนักเลงได้เดินผ่านบ้านพราหมณ์อดีตปุโรหิตคนหนึ่ง ซึ่งพราหมณ์คนนี้กำลังนั่งอยู่ที่ชานเรือน แหงนหน้ามองดาวบนฟ้า มองได้สักครู่ ปุโรหิตก็เอะอะเรียกภรรยาของตนว่า นางผู้เจริญ นางผู้เจริญ แย่แล้ว พระราชาของเรากำลังตกอยู่ในอำนาจของศัตรู แต่นางพรามณีผู้เป็นภรรยาได้ตอบว่า ก็ธุระอะไรของท่านเล่า ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกพราหมณ์ผู้มียศในราชสำนักเถิด ท่านเป็นปุโรหิตแก่ที่ถูกปลดมาแล้วจะช่วยอะไรได้ พวกปุโรหิตที่อยู่ในวัง เขามองดวงดาวนักษัตร เขาก็รู้เหมือนที่ท่านรู้นี่แหละ พระราชาที่ถูกโจรบังคับให้ถือไหเหล้าได้ทรงสดับดังนั้น ก็ถึงกับเลื่อมใสในวิชาความรู้ของอดีตปุโรหิตคนนี้ทันที พอเดินพ้นบ้านพราหมณ์ไปได้สักหน่อย ชายหนุ่มร่างปลอมก็ได้อ้อนวอนพวกนักเลงว่า ข้าแต่นาย ข้าพเจ้าเป็นคนยากจน สมบัติก็มีแค่ผ้านุ่งผ้าห่มที่ติดตัว ที่บัดนี้ท่านก็ได้เอาผ้าห่มไปแล้ว จงปล่อยข้าพเจ้าเถิด พวกนักเลงเห็นว่าพวกตนสนุกพอแล้ว และคงจะไม่ได้ทรัพย์สินใดๆจากชายหนุ่มอีก จึงยอมปล่อยเขาไป ชายหนุ่มหรือพระราชารีบเดินกลับเข้าพระนคร ระหว่างทางก็ได้ผ่านบ้านพราหมณ์ อดีตปุโรหิตอีกครั้ง คราวนี้ได้ทรงสดับเสียงของพราหมณ์พูดกับภรรยาว่า นางผู้เจริญ บัดนี้พระราชาของเราพ้นจากเงื้อมมือของศัตรูแล้ว โดยที่นางพรามณีไม่ได้กล่าวตอบแต่อย่างใด พระราชาเสด็จเข้าสู่พระราชนิเวศ เข้าสู่แท่นประทับบรรทมตามปกติในคืนนั้น ครั้นพอรุ่งเช้า พระองค์เสด็จออกณท้องพระโรง มีรับสั่งให้พวกอำมาตย์ราชปุโรหิตทุกคนมาเข้าเฝ้า เมื่อมาพร้อมกันแล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสถามพวกปุโรหิตว่า ท่านทั้งหลาย ในตอนกลางคืน ท่านได้ตรวจดาวนักษัตรบ้างหรือไม่ พวกปุโรหิตกราบทูลตอบว่า ข้าแต่สมมุติเทพ ได้ตรวจดูแล้วพระเจ้าข้า พระราชาตรัสถามว่า นักขัตฤกษ์งามไหม ปุโรหิตคนหนึ่งได้เป็นตัวแทนกราบทูลตอบว่า งามพระเจ้าข้า พระราชาตรัสถามว่า ไม่มีเคราะห์อะไรอะไรหรือ ปุโรหิตคนเดิมกราบทูลว่า ไม่มีพระเจ้าข้า พระราชามีรับสั่งกับอำมาตย์ให้ไปเรียกพราหมณ์อดีตปุโรหิต คนที่พระองค์ได้ยินเสียงเมื่อคืนมาเข้าเฝ้า โดยพระองค์ได้บอกที่อยู่ของพราหมณ์คนนั้นแก่อำมาตย์ เมื่อพราหมณ์อดีตปุโรหิตมาเข้าเฝ้าแล้ว พระองค์ก็ได้ตรัสถามคำถามเดียวกัน ซึ่งพราหมณ์ก็ได้กราบทูลตอบว่า ข้าแต่สมมุติเทพ จากการตรวจดูดาวนักษัตร เมื่อคืนนี้พระองค์ตกอยู่ในอำนาจของศัตรู แต่เพียงครู่เดียวก็หลุดพ้นได้พระเจ้าข้า พวกปุโรหิตที่อยู่ในท้องพระโรงพากันหัวเราะ เพราะไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลย ที่เมื่อคืนนี้พระราชาจะไปตกอยู่ในอันตราย ในเมื่อเช้าวันนี้ พระราชายังประทับอยู่ที่นี่ด้วยสิริอันงามผ่องเห็นปานนี้ แต่พระราชาผุดลุกขึ้นจากราชบัลลังก์ตรัสด้วยเสียงอันเฉียบขาดว่า พราหมณ์ท่านนี้พูดถูกทุกอย่าง เมื่อคืนเราแปลงอัตภาพเป็นคนธรรมดา เดินสอดส่องพระนคร เราถูกพวกนักเลงรุมทำร้าย และควบคุมตัวไว้ ก่อนจะถูกปล่อยตัวออกมา แล้วพระองค์ก็ตรัสกับอำมาตย์หัวหน้าคณะว่า ดูก่อนอำมาตย์ ท่านจงถ่ายทอดคำสั่งเราและปฏิบัติให้ปลดปุโรหิตทุกคนออกจากตำแหน่ง แล้วพระองค์ก็ตรัสกับอดีตปุโรหิตว่า พราหมณ์ เราเลื่อมใสในความรู้ความสามารถและความไม่เพิกเฉยต่อวิชาชีพของท่าน ท่านจงรับเอาพร แต่พราหมณ์กราบทูลขอไปปรึกษาภรรยาและคนในครอบครัวก่อน เมื่อไปปรึกษาครอบครัวมาแล้ว พราหมณ์ก็ได้มาเข้าเฝ้าพระราชาและกราบทูลขอพรว่า ข้าแต่มหาราช ข้าพระบาททั้งหลายอยู่ในเรือนหลังเดียวกัน แต่มีฉันทะความพอใจต่างกัน ข้าพระบาทเองนั้นอยากได้บ้านสวยเพื่อเก็บกินภาษีไว้เลี้ยงตัว นางพรามณีผู้เป็นภรรยาอยากได้โคนมสักร้อยหนึ่งไว้ทำมาหากิน ลูกชายอยากได้รถเทียมม้าอาชาไนย ลูกสะใภ้อยากได้เครื่องประดับ ฝ่ายนางทาสีอยากจะได้เครื่องครัว เช่นครก สาก และกระด้งพระเจ้าข้า พวกอำมาตย์และราชบุรุษที่อยู่ในท้องพระโรงถึงกับอื้ออึง ซุบซิบกันว่าพราหมณ์แก่นี้ช่างขอมากมายหลากหลายเหลือเกิน ขอเผื่อแม้กระทั่งทาสในเรือน แต่พระราชาก็มีรับสั่งออกมาว่า ท่านอำมาตย์จงให้บ้านสวยแก่พราหมณ์ห้าตำบล จงให้โคนมร้อยตัวแก่นางพรามณี จงให้รถเทียมม้าอาชาไนยแก่บุตรชาย จงให้ต่างหูแก้วมณีแก่บุตรสะใภ้ และจงให้เครื่องครัวแก่ทาสีของพราหมณ์ แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสกับพราหมณ์ว่า เราขอแต่งตั้งท่านเป็นปุโรหิตแห่งราชสำนัก จากนี้ไปท่านจงขนขวายในกิจที่จะพึงกระทำแก่เรา พราหมณ์ประคองอัญชลีน้อมลงกราบด้วยความตื้นตัน พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่าพราหมณ์ปุโรหิตในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ในบัดนี้ ส่วนพระราชาคือเราตถาคต